สวัสดีครับ อี พี ที่สองนะครับกับการ เออบอกสาระเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจทางการเกษตรนะครับให้กับร้านซับ แล้วก็ร้านที่เป็นสาขาอื่นๆของร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาหรือว่าหจก.ร่วมทรัพย์นะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใด ที่เปิดร้านอยู่นะครับ แล้วมีลูกค้ามา แล้วลูกค้าอยากใส่ยาบวกนะครับ อยากใส่ยาบวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม ที่เป็นทุเรียนนะครับ พี่น้อง ต้องห้ามจัดยาสองตัวนี้ผสมใส่กันนะครับ นั่นก็คือกลุ่มคาร์บาริว กับโอเมโทเอตนะครับซึ่งคาร์บาริวกับโอเมโทเอต อาจจะทำให้ให้ใบมันไหม้ได้นะครับ ฉะนั้นเพราะว่ามันเฮ็ดปฏิกิริยาแล้วก็มี toxic เฮ็ดให้เกิด ใบไหม้ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกนี่บ่ต้องห่วงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องต้องการจะให้เขาสลัดดอกพี่น้องก็ผสมได้นะครับ ทุกอย่างนี่มันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องเห็นลูกค้าจะได้ใส่คาร์บาริว จะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะใส่โอเมโทเอต พี่น้องก็ต้องบอกเขาว่ามันมีสิทธิ์ที่เกิดให้เกิดเป็น ไหม้ได้หรือว่ามี toxic ได้มันมีผลต่อพืชได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบักถั่ว กับมะเขือเทศนะครับ บางคนบอกว่าเอ้า อีหลีบอกอีหลีนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องตัวนี้มันเป็น มันมีผลงานวิจัยออกมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าบางเทื่อเขาอาจจะฉีดพ่น หลายหรืออาจฉีดพ่นน้อย คาร์บาริวนะครับคาร์บาริว ใส่ในการป้องกันกำจัดเต่าแตน แมงปีแขน แต่ถ้าเกิดว่าโอเมโทเอตนะครับใส่ในการกำจัดพวกเพลี้ยถ้าเกิดเขาจัดผสมใส่กัน แล้วใบอ่อนก็จะเฮ็ดให้ไหม้ได้ ไก่ทางดำ รถสิบล้อพื้นภูครับร้านผม อ่ะโอเคฉะนั้นพี่น้องที่เปิดร้านอยู่นะครับ ก็อย่าจัดคาร์บาริวแล้วก็บวกใส่กับโอเมโทเอตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะเห็นใบอ่อนมันไหม้ ยามีประโยชน์แล้วก็บางเทื่อก็ก่อให้เกิดโทษถ้าเกิดผสมใส่กันแต่ถ้าเกิดผสมใส่กันแล้วดี ก็มีนะครับเพราะว่าอย่างการที่ผสมใส่กัน มันจะลดค่าแรงงาน แต่ถ้าเกิดว่าผสมใส่กันแล้วมันผิด มันก็จะให้ใบมันไหม้ได้ฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องแล้วกันนะครับสำหรับคนใดที่เป็นผู้ประกอบการหรือที่ได้มาอยู่เป็นผู้ประกอบการเราอยากจัดยาให้เป๊ะนะครับ กับโอเมโทเอตกับ คาบาริวอย่าจัดผสมใส่กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกพืชตระกูลถั่ว แล้วก็พวก มะเขือเทศนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับคลิปนี้ ยาสองอย่างอย่าผสมใส่กันเดี๋ยวใบอาจจะไหม้ดอกอาจจะร่วงได้นะครับสำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะร้านซับและก็ร้าน อ่าร้าน ร้านสาขานะครับร้านซับร้านสาขาหวังว่าสิบ่จัดยาตัวนี้ใส่กันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆเนาะนะครับอ่ะขอบคุณครับ